อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระปิดตากรุวัชนะสงคราม พระเครื่องชุดนี้ได้มีการแตกกรุเมื่อปีพ.ศ. 2496 มีการค้นพบพระเครื่องชนิดต่างๆในกรุนี้อย่างมากมาย อาทิเช่นพระบูชาและพระเนื้อดิน ในส่วนของพระเนื้อดินนั้นมีการค้นพบในจำนวนมากและบรรจุลงปี๊บได้ทั้งหมดถึง8ปี๊บด้วยกัน โดยมีการสันนิษฐานว่าพระเครื่องชุดนี้มีการจัดสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1พระปิดตาเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังโฆสิตาราม กทม.พระเครื่องของเจ้าคุณเที่ยงนั้นมีมากมายหลายพิมพ์ล้วนมีการจัดสร้างที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และพระเครื่องของท่านยังใช้เนื้อหามวลสารเก่าที่สืบทอดมาจากวัดระฆังมาทำการจัดสร้างพระเครื่องของท่านเองพระปิดตาเศียรเงาะเนื้อผงใบลานหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ในบรรดาวัตถุมงคลของหลวงพ่อทาที่จัดสร้างขึ้นนั้นล้วนมีประสบการณ์มากมาย หนึ่งในนั้นคือพระปิดตาที่สร้างจากเนื้อผงใบลาน ซึ่งปัจจุบันนี้นักสะสมพระเครื่องให้ความสนใจพระเครื่องชุดนี้ไม่น้อย เนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่ามาก ซึ่งมีพุทธคุณไม่แตกต่างกับพระเครื่องชุดนิยมของท่าน พระปิดตากริ่งคลองตะเคียนจังหวัดอยุธยา พระกิ่งคลองตะเคียนนับว่าเป็นหนึ่งในพระเครื่องยอดนิยมตลอดกาล ซึ่งพระเครื่องชุดนี้มีความแปลกแตกต่างจากพระกิ่งทั่วไปที่มักสร้างด้วยเนื้อโลหะ แต่สำหรับพระกิ่งคลองตะเคียนนั้นเป็นพระกิ่งเนื้อดินผสมผงใบลาน และผสมว่าน108มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นับว่าเป็นพระเครื่องที่มีอายุเก่าแก่อีกหนึ่งรุ่นในเมืองไทยที่จัดสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา พระปิดตาเนื้อผงใบลานหลวงพ่อก่ำวัดศาลาบางปู พระเครื่องชุดนี้ใช้มวลสารเดียวกับพระผงสุริยันจันทรารุ่นแรกเมื่อปีพ.ศ.
2530 พระปิดตารุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่หาได้ยากยิ่ง ด้วยจำนวนการจัดสร้างที่น้อย ผนวกกับความหวงแหนของผู้ที่ศรัทธาและครอบครองพระเครื่องชุดนี้ พระเครื่องชุดนี้มีประสบการณ์มากมายไม่เป็นสองรองใคร พระปิดตาพังพการ หลวงพ่อเนียมวัดบางไทร ปีพ.ศ. 2541 วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระเครื่องชุดนี้เพื่อนำปัจจัยมาสร้างซุ้มประตูวัดบางไทรเมื่อปีพ.ศ. 2541 พระเครื่องชุดนี้มีการประกอบพิธีเทวฤกษ์ที่เป็นมงคลยิ่งนัก และมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายประกอบด้วยผงอิทธิเจ ผงตีนิสิงเห และผงพุทธคุณต่างๆ พระเครื่องชุดนี้มีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมาก และเป็นที่ต้องการของผู้ที่ศรัทธา พระปิดตารุ่นแรกพิมพ์ใหญ่เนื้อผงปัทมัง หลวงพ่อสังวัดดอนตอ ปีพ.ศ. 2535 พระเครื่องชุดนี้ถูกจัดสร้างโดยเหล่าลูกศิษย์ที่รวบรวมมวลสารอยู่นานหลายปี ซึ่งประกอบไปด้วยผงน้ำนมควายของหลวงพ่อมุ้ยวัดป่าละกำ ผงปัทมังของหลวงพ่อเขียววัดหลงบน และผงปัทมังของพระครูกาแก้ว จึงนับได้ว่าพระเครื่องชุดนี้มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ผสมอยู่ในองค์พระอย่างมากมาย พระปิดตาลายเสือรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งในพระเครื่องยุคแรกของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองที่ถูกจัดสร้างขึ้น ในบรรดาวัตถุมงคลต่างๆที่จัดสร้างขึ้นในยุคแรกที่หลวงพ่อแพรได้ทำการปลุกเสกไว้ให้ ปัจจุบันกลายเป็นพระเครื่องที่หายากขึ้นทุกวัน ถึงแม้ว่าพระเครื่องของท่านจะมีราคาเช่าหาไม่แพงมากนัก ถ้าเทียบกับพุทธคุณที่มีมากมายต่อผู้ที่ครอบครอง จึงถือได้ว่าเป็นพระเครื่องที่ดีอีกหนึ่งรุ่น พระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปีพ.ศ. 2529 อีกหนึ่งวัตถุมงคลในยุคต้นที่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ได้ทำการปลุกเสกไว้ พระเครื่องชุดนี้ปัจจุบันหาพบเจอได้ยากและน้อยคนที่จะรู้จัก โดยการจัดสร้างพระเครื่องชุดนี้ได้มีการรวบรวมมวลสารจากพระสมเด็จวัดระฆังที่แตกหัก รวมถึงพระสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้างพระเครื่องชุดนี้ พระปิดตามหาลาภหลวงพ่อเกษม สุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง ปีพ.ศ. 2518 หนึ่งในวัตถุมงคลที่นับว่าหายากยิ่งของหลวงพ่อเกษม มีจำนวนการจัดสร้างเพียง 1,999 องค์เท่านั้น และยังเป็นพระเครื่องที่มีชื่อดีเป็นมงคล และปัจจุบันยังเป็นพระเครื่องที่เสาะแสวงหาของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเกษม